เงินเงิน
ลูก เป็นอะไรลูกใจเย็นๆนะลูกนะตั้งสติก่อนลูกใจเย็นๆสิลูก
เอาเงินมาเอาเงิน
ใจเย็นๆลูกเตยเตยนี่แกอยู่ไหนอะ ยายเตยอยู่ไหน
มาแล้วค่ะคุณผู้หญิงมาแล้วค่ะ
เตยนี่แกไปทำอะไรอยู่ทำไมลูกฉันเป็นแบบนี้
โอ้
คุณผู้หญิงคะหนูก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะคุณผู้ชายเนี่ยทำร้ายแล้วก็ไล่หนูสารพัดเลยอะค่ะ
เฮ้ย
อย่าเป็นแบบนี้สิลูกก็เมื่อเช้าก็ยังดีๆอยู่นี่
อุ้ยคุณผู้หญิงอะจะไปรู้อะไรคุณผู้ชายอะเขาติดผู้หญิง
ฮะติดผู้หญิง
เฮ้ย
หมายความว่ายังไง
คุณอะมัวแต่ทำงาน คุณผู้ชายเนี่ยแอบแชทกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยมาตั้งหลายเดือนแล้วคงจะไม่มีเงินโอนไปให้อะสิคะถึงได้อาละวาดแบบเนี้ย
อะไรนะมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงแล้วก่อนเรื่องนี้ขึ้นน่ะทำไมฉันไม่รู้เรื่องแล้วแกทำไมไม่บอกฉัน
ก็หนูนึกว่าคุณผู้หญิงรู้ ก็เห็นโอนเงินให้คุณผู้ชายเนี่ยเดือนทีก็ตั้งหลายหมื่น คุณผู้หญิงเนี่ยไม่สงสัยเลยเหรอคะว่าคุณผู้ชายเนี่ยเอาเงินไปทำอะไร
นี่แกกำลังต่อว่าฉันอยู่นะ
เอาเงินมา
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆลูก
เงิน ไหนเงินอยู่ไหน
โอ้อย่าทำแบบนี้นะ
เอาเงิน
ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาไม่ได้รักลูกจริงหรอกเขาหลอกลูกลูกเชื่อแม่เถอะ
เฮ้ย อย่ามาโกหกเขารักผมเอาเงินมาไม่เอาจะตีตัวเอง
คุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงหนูคิดว่าคุณผู้หญิงอะโอนเงินให้คุณผู้ชายก่อนเถอะค่ะเดี๋ยวค่อยมาแก้ปัญหากันทีหลังนะคะคุณผู้หญิงโอนเงินก่อนค่ะ
ยังไงดี
เงิน
ได้ เดี๋ยวนะลูกนะเดี๋ยวนะ โอ๊ยรอเดี๋ยวลูกแม่กำลังโอนแม่กำลังโอนลูกใจเย็นๆ
เร็ว เร็ว
โอ๊ย นี่แม่โอนแล้วนะแม่โอนแล้วนะลูกใจเย็นๆนะแม่โอนให้แล้วนะลูกนะ ใจเย็นๆลูก
โอน เงินแล้วนะ คุยกับเขาต่อนะ หายโกรธ นะ เธอ
โอนเงินมาให้แล้วอ่ะ <coughs> ไม่โกรธแล้ว แต่วันหลังอย่าปล่อยให้เขารอเงินนานแบบนี้อีกนะ
<laughs> อยาก ได้ อะไร บอกนะ <laughs> รัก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 
เขาก็รักตัวเองนะ จู
รัก <laughs> รัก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  รัก <laughs> เอ๊ะ จุ๊บ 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 จุ๊บ
เฮ้ย จะขึ้นไส้ โง่จริงๆ โง่ทั้งแม่ทั้งลูก ได้เงินเดือนจากแม่แล้วยังได้โบนัสพิเศษจากลูกอีก หน้าก็ไม่ได้เห็นมือก็ไม่ได้จับ สมน้ำหน้ามัน ทำอะไรลงไปก็ไม่รู้
ที่แท้ก็เป็นแกนี่เองที่ทำร้ายลูกฉัน เดี๋ยวมึงเจอกูแน่อีเตย
คุณผู้หญิงคะ คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคะ คุณซันอาละวาดอีกแล้วค่ะคุณผู้หญิง
ว่าไง
คุณผู้หญิงคะ คุณซันอาละวาดใหญ่แล้วค่ะทำไงดีคะคุณผู้หญิงหนูไม่ไหวแล้วนะคะคุณผู้หญิง ทำไมคุณผู้หญิงยืนนิ่งล่ะคะ รีบโอนเงินให้คุณซันสิคะ เร็วๆสิคะคุณผู้หญิง
ไม่ต้อง
ทำไมล่ะคะคุณผู้หญิง
ฉันมีวิธีจัดการละ
วิธีอะไรอะคะคุณผู้หญิง
ครับ
เอ้ย เอ้ยแกตบฉันทำไมฮะ
เฮ้ยอยู่เฉยนะเว้ย
เอ้ย
นี่ครับ
นี่ไง ผู้หญิงที่ทำร้ายลูกฉันคือแกนางเตย ดูซะลูก ผู้หญิงที่หลอกเอาเงินลูกแล้วก็คุยกับลูกอ่ะก็คือนางเตย หยุดทำแบบนี้ได้แล้ว
โอ้ยอีเวนหลอกกูเหรอหลอกกู
เฮ้ยแกอย่ามาด่าฉันนะฉันเนี่ยเป็นคนดูแลแกและอีกอย่างนะแกมันก็โง่ให้ฉันหลอกเองแหละสมน้ำหน้า
โอ้ยอีชั่ว อีชั่ว
แกอยากจะด่าอะไรก็ด่าเลยนะเพราะอีกไม่กี่นาทีเนี้ยแกก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ด่าแล้ว
แกทำอะไรฉัน
เอาตัวมันไป
ครับ
ไอ้จะ
ไป
ไอ้ไม่ไปเว้ยไอ้ไป
ไปแล้ว แม่
ไปแล้วลูก
แม่
ดีแล้วเนาะ
แม่